โอ้ ต้นนี้แหม ฮะ เดี๋ยวมาก่อนนะ
อันนี้ต้นนี้น้อยกว่า
โอ้ย
บ่ได้สร้างภาพเด้อ
บ่ได้สร้างภาพแม่นบ่ นี่ นี่แขน เบิ่งดูนี่ 4 มีด ใช่ล่ะ น่า นี่นะ บ่ได้สร้างภาพ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย 4 มีดครับนี่ นี่ แขนนี่ เป็นไงนี่แขนนี่ เห็นเนาะ นี่
บ่ออกปานใด
ได้ 6-7 ขีดก็เอาละ 6-7 ขีด อันนั้น 3 มีด มันยางแขนตุ้ย ข้นขนาด
ป๊าด 3 มีด ป๊าด 3 มีด เอา เออ จะเอาแทนที่ เออ
เอา ป๊าด
เกือบเต็มต้นนี่
เบิ่ง เกือบเต็มพะนะ เกือบเต็ม 4 มีด นี่แหละครับ ที่ 4 มีดได้ถ้วยหนึ่ง ยางกระแด้ง ยางกระแด้ง เดี๋ยวเบิ่งต้นโลด ของผู้ใดต้นใหญ่กว่านี้ก็ออกหลายกว่านี้ก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ
บักห้างๆ นี่
นี่ห้างๆ นี่ เออ นี่บ่ซ้ำแขนนี่
คันแม่นมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ห้าง
เออ มอเตอร์ไซค์ห้าง เอา ได้เคิ่งโปอยู่ 4 มีด อันนี้เด้ซั่น อันต้นตายเด้ซั่น เคิ่งโปใหญ่ โอ้ ยางเปลือกแห้ง
เปลือกแตกเปลือกแห้งเนี่ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ยางเปลือกแห้ง
ใส่อัดพ่นปุ๋ยเข้าไปนี่เบิ่งเอาโลด พุงจาดๆ วะ
พุงจวดๆ ดิ
เออ
เออ ครับ เบิ่งดู เบิ่งดูต้นนี้พี่น้อง
เบิ่งเอานี่
น้อยๆ นี่สิพอเคิ่งอยู่บ่นี่
นี่ เกือบเคิ่งอยู่
ได้อยู่ 2 ขีดอยู่ อัน ดีกว่ายางกาย
เฮ้ย บ่มีคำว่ายางกายอยู่นี่
2 ขีด 2 ขีด นี่เด้ซั่น ป๊าด ทางพุ่นก็ว่าแม่งว่าซั่น มา พี่ พี่ มีหยังอยู่ทางนี้ มีหยังนี่ว่าซั่น ป๊าด ว้าว ไอ้หนอนแม่น คันมาบ่ทันมันสิปีนถิ่มพี่น้องเอ้ย มันสิปีนถิ่ม เอานั่งร้านตั้งไว้
โอ้ บ่พบ นั่น เหียตุ้ยๆ พุ้นน่ะ Yes
เป็นจั่งใดครับบัดนี้ ยางกระแด้ง ยางหน้าต่ำบัดนี้มันสิเริ่มออกแล้วเด้อบัดนี้ ของผู้ใดยางหน้าต่ำเด้อบัดนี้เด้อ เอาละบัดนี้ อันนี้สองพุ่นบัดนี้ เอา
มันมีแฝดเด้
มันมีแฝดพุ่น อันนี้กระโปหนึ่ง อันนี้อีกกระโปหนึ่งบัดนี้ ป๊าด กระโปนี่ใหญ่กว่าต้นมันอีก เบิ่งปากกระโปครับ เบิ่งปากกระโป
ใหญ่กว่าต้นยาง
ใหญ่กว่าต้นยางปากกระโปหั่น เบิ่งแต่ปากกระโปนี่ก็ฮู้ กระโปน้อยหรือกระโปใหญ่ก็ไม่รู้แหละ โอ้ เป็นจั่งใด
ไม่เชื่อ มาดูด้วยตาตัวเอง
บ่เชื่อมาเบิ่งด้วยตาตัวเอง หม่องนี้มันหม่องใดนี่
มันหม่องนี้อยู่หลังอนามัย
หม่องนี้มันอยู่หลังอนามัยเนาะ
หลังอนามัย
หลังอนามัยบ้านหนองส้น ไผว่าเฮาสร้างภาพมาเบิ่งเนาะ ไผสิไปเอากระโปยางไปแล่นไปฆ่ากันได้ติ
บ่ดูปานนั้นนะ
โอ้ อันนี้อนามัยค้ำไว้ครับพี่น้องครับ ตั้งนั่งร้านไว้อันนี้หั่น คันบ่นั่นนี่มันสิเหี่ย เอา ปีกายนี่กับปีนี้ ปีใดออกดี
ปีนี้โอ้ รู้สึกว่าปีนี้สิออกไวกว่าปีกายนี่
ปีนี้สิออกไวกว่าปีกายนี่แม่นบ่ เพราะน้ำยางรู้สึกว่าหลายกว่าปีกายแม่นบ่
มัน
ดึงมีดบ่ทันเลยติ อันนี้เด้สัน น้อยๆ เด้สัน
เด้
อันน้อยๆ นี่กันนี่ นี่ ที่เอานะพี่ เออ เอา เบิ่งกระโปกับต้น กระโป หน้ากระโปหันใหญ่ๆ กว่าต้น
แฝดนี่ดู
คู่แฝด
อันภาพเพชรเฮียมือน่ะผู้ใด
ปาดโธ่ อันอยู่นั่น สามมีดติ
แม่น
ลูกแพรไหมไทยครับอันนี้หัน ปาด เกือบเต็มครับพี่น้อง อันนี้เด้
โอ้ย
ปาด เกือบเต็ม เต็ม เอามาเบิ่งดู ลงมาเบิ่ง จะจะจะดูชัดๆ ปื๊ด โอ้ พี่น้อง จักว่าสิร้องเพลงหยัง
หลายหลายเทถิ่มน้ำ
เทถิ่มพร้อมก็มี บ่หงายกระโปใส่ก็มี
ย่านได้หลาย
ปาด เดินทางต่อ ไปต่อครับ ตอนนี้เป็นไงนี่ เอา
พอได้คน
พอได้คนพอนะ เอา เคิ่งโปครับ
สามมีดเบิ่ง
เป็นไงก้นมัน ปาด ก้นมันเหลี่ยมม่งๆ ปานหัวล้าน <laughs> คักขนาด ตัวนี้เด้ ปาด
พอได้คน
เกือบเต็มครับ พอได้คน พอได้คน
บ่ปานใด
บ่ปานใดอันนี้หั่น <laughs> บ่ปานใดครับพี่น้อง ยางกระแด้งบ่ค่อยออกปานใด มื้อนี้ยางบ่ค่อยออกเลย
เต็มถ้วยอยู่ อันนี้ก็ได้บ่ปานใด
เออ
บ่ปานใด บ่ปานใด อันนี้
บ่ล้นเนาะ คันมันล้นแฟะแฟะ ผมจะค่อยว่าปานใดเนาะเฮาเนาะ อันนี้บ่ปานใด เทถิ่มพร้อมก็มีครับ พูน
โหยางสิใหญ่กว่า
ครับ โหยางสิใหญ่กว่ากกยาง บ่เข้ากระโปะ อ๋อ เจ้าฟ้าว